สำหรับผู้ที่อยู่ในวัยทองนะคะ สารอาหารสำคัญในขิง เช่น Gingerol Shogaol ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนได้อย่างดีค่ะ บรรเทาอาการร้อนวูบวาบ นอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย เนื่องจากว่าตัวขิงเองอะค่ะ เขาจะมาช่วยปรับสมดุลในร่างกายทั้งหมด ระบบไหลเวียนเลือด ปรับสมดุลฮอร์โมน ให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างดี โดยที่มีผลกระทบน้อยที่สุด ทั้งร่างกายอารมณ์ของเราโดยรวมค่ะสำหรับใครที่อยู่ในอาการวัยทองนะคะ อาการนอนไม่หลับก็เป็นอีกอาการหนึ่งที่อาจจะทำให้เราหงุดหงิด หรือสภาพร่างกายสุขภาพโดยรวมของเราไม่แข็งแรงนะคะ ตัวขิงเองอะค่ะ จะทำให้หลับสนิทขึ้น หลับดีขึ้นได้ด้วยค่ะ เทคนิคก็คือทานเช้า 1 แก้ว ก่อนนอน 1 แก้ว แต่เว้นระยะก่อนนอนไว้สัก 30-40 นาทีนะคะ และถ้าหากใครต้องการดื่มน้ำขิงแท้ๆ 100% จากธรรมชาตินะคะ สามารถเลือกซื้อ Gingery เป็นตัวเลือกแรกได้เลยค่ะ เพราะขิงของเราค่ะ ผลิตจากเนื้อขิงแท้ 100% แล้วก็มีความแก่จัด มีสารสำคัญที่ช่วยเรื่องวัยทองได้อย่างดีมากค่ะ ถ้าหากใครสนใจอยากดื่มน้ำขิง Gingery 100% ไม่มีน้ำตาล ไม่แต่งกลิ่น สามารถติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ